สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวลูกอมไดนาไมต์นะคะ นี่นะคะให้ดูใกล้ๆนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะอ่านว่า ตรงนี้นะคะอ่านว่าขำขำป่วนป่วน กับไดนาไมต์มันเขียนแบบนี้นะคะ ให้ดูอีกทีนะคะแบบนี้ มาดูเม็ดแรกกันเลยค่ะ ด้านหลังก็จะมีคำคมนะคะ นี่นะคะ อ๋อลืมบอกนะคะ รสชาติมันก็จะ เป็นแบบเหมือนเป็นด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นลูกอมมิ้นท์นะคะส่วนด้านในที่เป็น ไส้นะคะ ก็จะเป็นลูกอมรสช็อกโกแลตนะคะ เอ้ยไม่ใช่ เป็นไส้ รสช็อกโกแลต นี่นะคะ นี่ อันนี้นะคะก็จะเป็นอันนี้ห่อปกมันนะคะ นี่ นี่นะคะไอ้หนูทำผิดด้าน นี่นะคะก็จะเป็นคำคมนะคะก่อนหน้านี้ก็จะเป็นด้านหน้า อ่านคำคมก่อนชิมนะคะ อ๋ออันนี้หนูเคยอ่านไปแล้วเดี๋ยวหนูขอเปลี่ยนอันนะคะหนูขอเปลี่ยนอันนะ หนูขอเปลี่ยนอันนะคะ หนูขอเปลี่ยนเป็นอันนี้นะกันนะคะ ไม่ คอย อันนี้หนูอ่านไม่ค่อยออก ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้เป็นอันนี้ดีกว่านะคะ อันนี้เป็นน่ารัก ไป ไป น่ารักไป เขาอยาก ได้เราหรืออยากได้ใจ เอ้ยถ้าฟังไม่ทันก็ไปย้อนดูคลิปนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวรสชาติกันต่อเลยเนาะ แล้วก็นี่ปกมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันไม่ได้ฟ้าเหมือนในปกนะคะ คือลูกอมเม็ดจริงๆ คือมันแบบมันไม่ได้ฟ้า คือแบบมันไม่ได้ฟ้านะคะ มันไม่ได้ฟ้านะคะ บางคนบอกลูกอมแค่นี้ก็ใช้กรรไกรแกะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเม็ดจริงๆนะคะ คลิปนี้ตั้งไหนนะ นี่นะคะ ต้องอมนานหน่อยนะคะ พยายามจะอมให้แล้วเนาะ แล้วก็จะพยายามกัดด้วยนะคะ ทุกคนจะได้เห็นไส้ แตกแล้ว นี่นะคะได้ช็อกโกแลตนะ ในคลิปมันอาจจะเป็นสีดำๆนะคะ แต่ความจริงมันคือช็อกโกแลตนะ คะแนนหนูให้ 10 เต็ม 10 นะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ ก็การรีวิวครั้งนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย